นายแก้วสรรอติโพธินักวิชาการอิสระอดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.เผยแพร่บทความในรูปแบบถามตอบเรื่องฮุนเซนคิดทักษิณพูดเพื่อไทยทำอุ๊งอิ๊งอ่านโพยภูมิธรรมกลบเกลื่อนประชาชนหงุดหงิดงุ่นง่านโดยมีเนื้อหาดังนี้ถามผมจะร้องกกต.ได้ไหมครับว่าพรรคเพื่อไทยถูกต่างชาติครอบงำตอบคุณเอาอะไรมาพูดผมไม่เข้าใจถามฮุนเซนครับฮุนเซนมันคุยว่ามันครอบงำมานานแล้วทักษิณขอคำแนะนำมันมาตลอดสโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำนั้นมันก็ค่ะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำนั้นมันก็เป็นคนคิดให้หลายเรื่องจนทักษิณยอมรับนับถือให้เป็นบอสหมายเลขหนึ่งเลยตอบข้อเท็จจริงแค่นี้ไม่น่าจะพอให้ฟังได้ว่าครอบงำหรอกคุณแค่คนขี้โม้คุยทับกันเท่านั้นเองถามแต่มันรู้พรรคเพื่อไทยหมดไส้หมดพุงเลยนะครับคนที่หักหลังปลดภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลคือทักษิณไม่ใช่ฝีมืออุ๊งอิ๊งมันยังเตือนเลยว่ารัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ ตอบเห็นภูมิธรรมบอกให้เราอย่าไปเชื่อคนนอกไม่ใช่หรือถามหมอนั่นเป็นได้แค่ตัวหน้าฉากคอยชี้แจงกลบเกลื่อนเท่านั้นขนาดข้าวเน่ายังกล้ากินให้ดูกันทั้งประเทศมาแล้วนะครับ ตอบตามใจถ้าคุณเห็นว่ามีมูลเพียงพอก็ลองไปยื่นกกต.ให้ยุบพรรคเพื่อไทยดูก็ได้ถามเห็นเพื่อไทยเขาจะไปร้องตำรวจไซเบอร์ว่าฮุนเซนนำเข้าซึ่งความเท็จลงไปในโซเชียลผมว่าจะรอดูสำนวนตำรวจก่อนตอบฮุนเซนพูดอะไรก็อย่าไปหงุดหงิดงุนง่านกันให้มากเลยครับหมามันกัดกันเงียบๆไม่เป็นหรอกทนหนวกหูกันหน่อยผมว่าช่วงนี้เราเพ่งไปที่ชายแดนและคดีในศาลต่างๆจะดีกว่าถามคดีขอถอดถอนนายกอุ๊งอิ๊งนั้นศาลจะเอาไว้ทำไมเมื่อชินวัตรตกอยู่ใต้กำมือฮุนเซนถูกปล่อยข่าวทำลายอยู่ฝ่ายเดียวซ้ำๆซากๆได้เช่นนี้นี่ก็ไม่รู้ว่ามีคลิปลับประเภทเล่นก๊อปเขมรบ้างไหมนายกเบบีชินวัตรอย่างนี้จะกล้านำไทยยืนสู้กับเขมรหรือครับฝั่งในคลิปที่คุยกับฮุนเซนแล้วเคล้าแข้งเคล้าขา uncle ตลอดเลย ตอบคดีนี้ศาลจะดูที่ถ้อยความต่างๆเท่านั้นว่าควรกล่าวจากปากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ถ้าพิเคราะห์แล้วไม่เหมาะแก่ตำแหน่งบอกว่าขาดสำนึกที่จะพิทักษ์รักษาอธิปไตยของชาติเห็นรัฐเป็นเหมือนบริษัทชินวัตรใครชนะเลือกตั้งก็เป็นเจ้าของได้จะคิดจะพูดทำอะไรก็ทำได้ตามอำเภอใจในความเพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะถอดถอนได้แล้วครับ ถามเห็นทักษิณเขาพยายามอธิบายว่าลูกก็ถูกฮุนเซนวางแผนหลอกให้รอรับโทรศัพท์อยู่ก่อนแล้วรอตั้ง3 ชั่วโมงเลยพอรอไม่ไหวจนกลับมาคนเดียวก็มาโทรคุยจนพลาดท่าเลยตอบแก้ตัวอย่างนี้ยิ่งเป็นการยอมรับว่านายกไม่มีวุฒิภาวะปล่อยให้อยู่คนเดียวไม่ได้ถามศาลอาจจะสงสารก็ได้นะครับตอบคดีคุณสมบัติอย่างนี้ดูที่การกระทำไม่ใช่ตัวคนถ้าเป็นคดีอาญาศาลสงสารได้ยกฟ้องได้ว่าขาดเจตนาแต่คดีนี้ดูที่ความเหมาะสมแก่ตำแหน่งเท่านั้นว่าคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้สมควรให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้หรือไม่ ถามคดีชั้น14ก็เหมือนกันหรือครับ ตอบถ้าหลักฐานชัดว่าป่วยทิพย์ก็หมายความว่าการส่งตัวรับตัวนักโทษไม่ถูกต้องจะนับเวลาอยู่ชั้น14เป็นเวลาจำคุกไม่ได้ทักษิณต้องกลับไปติดคุกใหม่ส่วนหมอหรือเจ้าหน้าที่ใดจะบกพร่องหรือช่วยเหลือโดยทุจริตบ้างหรือไม่ตัวทักษิณรู้เรื่องบงการเองหรือเปล่าเหล่านี้เป็นเรื่องความรับผิดในใจเป็นคดีอาญาที่ปปช.ต้องว่าต่อไปส่วนปัญหาในคดีชั้น14ว่าการบังคับคดีตามคำพิพากษาสมบูรณ์แล้วหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งถามเห็นอาจารย์บอกว่าคดีล้างอิทธิพลทักษิณต้องมีคดีที่3คือคดียุบพรรคเพื่อไทยฐานยอมให้ทักษิณครอบงำอีกคดีหนึ่งตอบครับคดีนี้ร้องกันมากว่า4คำร้องแล้ว10 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้ผลการสอบสวนเข้าสู่ที่ประชุมกกต.เลยฮุนเซนมันพูดไว้ถูกต้องว่าการเมืองไทยวุ่นวายปั่นป่วนจนทำงานให้ชาติบ้านเมืองไม่ได้มากว่า2 ปีก็เพราะการกลับมาของทักษิณนี่แหละแล้วเปรยว่าน่าแปลกใจที่อนาคตไทยต้องฝากไว้กับคนมีประวัติอาชญากรรมและรอติดคุกแบบนี้ถามก็ถูกของฮุนเซนนะครับผมรอฟังอยู่ว่าทักษิณจะตอบอย่างไร ตอบน่าจะตอบได้ตรงๆภาษาคนสายพันธุ์เดียวกันนะครับว่ามึงไม่ต้องมาแปลกใจมึงพูดได้ก็เพราะมึงเผด็จการเมืองเขมรได้ชั่วชาติสมบูรณ์จนไม่มีอะไรให้ต้องแปลกใจอีกแล้วส่วนเมืองไทยนั้นกูเพิ่งกลับมาตั้งตัวเท่านั้นบ้านเมืองนี้มันจึงเหลืออนาคตให้มึงแปลกใจได้บ้างรอดูฝีมือกูอีกไม่กี่ปีมึงค่อยพูดใหม่ก็แล้วกัน